เราจะเป็นผู้สมหวังในหมู่ผู้คนเป็นล้านคน เช่นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง เราก็ต้องมีบุญชนิดที่ว่า คนล้านคนก็เทียบเราไม่ได้ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเงินทอง แต่เงินทองก็มีส่วนอยู่เหมือนกัน คือบริจาคได้เต็มที่ก็สร้างประโยชน์ได้มาก แต่บางคน เช่นคนในสมัยพุทธกาล ก็ล้วนเป็นคนยากจนทั้งนั้น ที่สร้างทานบารมี ได้สะเทือนถึงสวรรค์ ได้สะเทือนถึงพระอินทร์เจ้าฟ้า และเขาก็กลับกลายเป็นผู้ที่มั่งคั่ง มีบุญกุศล ที่ส่งผลทันทีฉับพลัน ก็เพราะความที่เขามีใจที่บริสุทธิ์ ตั้งมั่น ตั้งใจที่จะทำบุญ และคิดเขาก็คิดว่าชาติหน้าจะได้ไม่จนแบบนี้อีก เขาคิดไปถึงชาติหน้าด้วยซ้ำ เขาไม่เร่งรัดในบุญกุศลว่าจะต้อง มาส่งผลภายในสามวันเจ็ดวัน หรือจะต้องส่งผลวันหวยออก แบบพวกเรา ยิ่งเร่งบุญยิ่งกุศล มันยิ่งทำให้บุญถูกเจือปนด้วยโลภะ นั่นก็คือตัวความอยากนั่นเอง ดังนั้นเราจะต้องทำบุญด้วยความอัศจรรย์ บางคนก็เรียกว่าทำบุญหมดตัว หลายๆคนในสมัยพุทธกาลคือทำบุญหมดตัว เพราะเขาคิดว่าเขาไม่อยากจะจนแบบนี้อีกแล้ว ถ้าเขาได้สร้างทานบารมีอันยิ่งใหญ่ คือเรียกได้ว่าเป็นของมีค่าทั้งหมดของชีวิตเขา นั่นแหละเขาก็หวังว่าชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปเขาจะได้ดี นี่แหละมันทำได้ยากแบบนี้ ผลมันจึง ออกมา ได้อย่างอัศจรรย์และไม่คาดคิดนั่นก็คือส่งผลเร็วทันที แต่ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย บารมีเก่าเขาก็อาจจะเต็มที่แล้วด้วยก็ได้ พอเจอบุญใหม่ที่ อุกฤษจริงๆ ที่มากมายจริงๆ มันจึงเบ่งบานให้ผลผลิดอกออกผลออกมาทันที นี่แหละมันเรียกว่าอัศจรรย์แห่งบุญ มันเรียกว่าบุญญาฤทธิ์
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ